สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปณิดาทองมณีค่ะ ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ มาจากโรงเรียนเทศบาลปลายบางวัดสิงห์แจ่มชื่นวิทยาคมค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูวิธีการปลูกต้นไม้ที่บ้านและการปลูกต้นไม้ที่โรงเรียนนะคะ ค่ะ การปลูกต้นไม้ที่โรงเรียนนะคะ ต้นไม้นี่นะคะ ก็จะสามารถทำให้โรงเรียนนี่นะคะร่มรื่นน่าอยู่ได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็จะสามารถดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะสามารถดูดมลพิษในอากาศได้ด้วยค่ะ เวลาที่รถยนต์ขับผ่านไปมานะคะ ค่ะ ส่วนการปลูกต้นไม้ในบ้านนะคะ การปลูกต้นไม้ในบ้านนี่นะคะ ก็น่าจะดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสามารถทำให้ในบ้านนี่นะคะร่มรื่นน่าอยู่ได้มากขึ้นด้วยค่ะ เวลาที่เรานะคะได้ไปทำงานในบ้านนะคะ ต้นไม้นี่นะคะก็จะปล่อยออกซิเจนออกมาค่ะทำให้เรานี่นะคะทำงานได้หายใจสะดวกสบายมากขึ้นด้วยนะคะค่ะ แล้วถ้าเราอยากรักโลกหรือมีสิ่งแวดล้อมที่สวยงามนะคะ แนะนำนะคะให้ปลูกต้นไม้ แล้วก็ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางด้วยนะคะค่ะโรงเรียนเทศบาลปลายบางวัดสิงห์ขอจบเพียงการเสนองานแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ